ประตูก็ล็อกไม่ได้ทำยังไงดี
เดี๋ยวคิดก่อน เนาะ
กลัว โอ้ยสถานการณ์อย่างนี้ จะทำยังไงดี
ในเมื่อมันล็อกไม่ได้นะพี่ว่าต้องสร้างกลไก
เอาเป้ไปตั้งเอาไว้เลยใช่ไหม
ต้องขวาง
ไม่ได้อะเขาก็แค่ดันออกมาก็เข้าห้องได้แล้ว
ถ้าเราเอานี้ดันล่ะ
แล้วมันจะช่วยอะไร
ก็นี่ไงเอาเนี่ยขวางไว้ก่อนขวางไว้แล้วก็เอาตรงเนี้ยเนี่ยให้มันดันตรงนี้ไว้เนี่ย
อ๋อเฉียงไว้ใช่ปะ
เนี่ยพอเขาเปิดมาปุ๊บประตูมันโดนดันตรงเนี้ยจะค้างไว้
งั้นเอาไอ้นี้อีกใบไปทับไหมล่ะมันจะได้หนักหน่อย
เอานี้ด้วย
กระป๋องเอาไปทำไม
วางไว้สมมติว่าถ้าเขาดันเข้ามาปุ๊บมันก็จะร่วงเราก็จะได้ยินเสียงไง
ฉลาดฉลาดพอไหมอ่ะหรือว่าเราจะต้องนอนขวางประตูตรงนี้ไว้ก่อนหรือเอาอะไรมายันประตู
แค่นี้โอเคอยู่พี่ว่าอย่างน้อยถ่วงเวลาไว้ได้
โอเค นี่คือกลไกที่เราใช้ป้องกันตัวคืนนี้กับประตูที่ล็อกไม่ได้แล้วก็ใครก็ไม่รู้ที่จะเข้ามาในห้องเราได้ ทำไมเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย